แข่งต่อไปเอาครับสุพนัททางขวาเติมให้มาแล้วมิเคลสันมิเคลสันตวัดโด่งโด่งย้อยย้อยแล้วก็เรียบร้อยครับเอกนิษฐ์ปัญญา
นิโคลัสมิเคลสันมองแล้วหยอดมาจังหวะ จะออกมาช้าไปหน่อยครับ
สารัตหยอดโด่งมามิเคลสัน ดูดบอลลงได้ มีทางสุภโชคนะครับยืนขอบอลอยู่แต่เลือกเปิดมาจังหวะนี้โมงเรียบร้อยครับธีรศิลป์แดงดาทำประตูให้กับทีมชาติไทยแซงขึ้นนำเลบานอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนหน้านี้นิโคลัสได้เปิดด้วยซ้ายครั้งหนึ่งแล้วเป็นธิติพันธ์ที่โหม่งข้ามคานแต่ว่าคราวนี้เป็นธีรศิลป์นะโอ้โหเพชรฆาตอยู่แล้ว
เอาครับสุภโชคกระดกบอลมาแล้วก็ลุงสุพนัทตวัดมานิโคลัสมิเคลสันลองยิงลูกนี้แล้วก็ตามไปโอ้โหสุพนัทเหมือนตา เอาละครับทำประตูตีเสมอให้กับทีมชาติไทยได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
มาที่พื้นที่ว่างแล้วยัดมาตรงนี้ไม่ล้ำหน้าแน่นอนนะครับ โอ้เหลือๆเลยครับพอดิบพอดีครับถูกจุดจริงๆครับ perfect ครับลูกนี้